สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กมีเรื่องราวของขุนแผนมนต์นารายแปลงรูปมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ครูสร้างเครื่องราง เน้นอิทธิคุณด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ในนามปู่หมอนาคเพชรแสงแก้ว เริ่มนับตั้งแต่เริ่มความคิดและลงมือออกแบบ หามวลสารว่านยาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ความคิดที่จะสร้างเครื่องรางในนามครูน้อย เริ่มต้นพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่เพราะต้องการให้เป็นที่รู้จักตัวตนของครู แต่ต้องการความแตกต่างในการออกแบบ แนวคิดมุ่งเน้นอิทธิคุณทางมหานิยม อุดมสมบูรณ์ในการประกอบอาชีพ นำมาซึ่งความสุขสมบูรณ์ทั้งต่อตนเองและครอบครัว อีกทั้งยังปรารถนาถ่ายทอดความรู้ ความจริงแท้ แนวทางสร้างสุขให้แก่ตนเอง ด้วยทาน ศีล และภาวนาค่ะ จึงเป็นที่มาของวัตถุมงคลประเภทเครื่องราง นาม ขุนแผนมนต์นารายแปลงรูป มุ่งเน้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายดี จากไม่มีเป็นมี ด้วยการสร้างภาพจำลององค์ขุนแผนหรือเทวดา นั่งบนทิพย์วิมาน ประกอบด้วยเทพธิดาหรือเทพอักษร นั่งเคียงข้างซ้ายขวา ประนมมือแสดงถึงความจงรักภักดียิ่ง ด้านบนประกอบด้วยหัวใจ มหาเศรษฐี อักขระขอม อุอากะสะ เนื้อมวลสารนอกจากประกอบด้วยว่านยาชนิดเดียวกับเครื่องรางที่ออกในนามปู่หมอนาค ยังเพิ่มเติมด้วยนพเก้าบทละเอียดผสานในเนื้อมวลสารจำนวนมากเช่นกันค่ะ ในเรื่องของเนื้อราคาต่างๆ จะมีวิธีการสร้างที่ต่างกันออกไป เพราะครูจะนำผงหัวเชื้อสูงสุดบางส่วนมาผสมเข้ากับมวลสารต่างๆ ส่วนในราคาหัวเชื้อสูงสุดก็จะมีดอกว่านหรือตะกรุดในแบบหรือลักษณะที่พิเศษเป็นองค์ประกอบสุดท้าย เช่น ฝังดอกทอง ฝังดอกเถาวัลย์หลง ฝังตะกรุดณอ่อนใจเป็นต้น ซึ่งจะมีการสร้างที่ต่างกันไป เปิดให้บูชาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนื่องจากเป็นวันเปิดรับศิษย์ครั้งแรกค่ะ ข้อมูลโดยครูน้อยบ้านดอยคำ ครูบาอาจารย์ของเราเองค่ะ